สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rombo วันนี้เรามา Prediction เกมพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์กันนะครับผมก็จะเป็น Nottingham Forest ผมจะเปิดซิตี้กราวด์ต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะเรียกว่าทีมเล็กเจอทีมใหญ่แบบนี้นี่น่าลุ้นเหมือนกันนะเป็นแมตช์ที่ ยังเรียกว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยยังไม่ได้กลับมาเตะกันเต็มที่นะเพราะว่าบางส่วนก็ยังไปแบบรับใช้ชาติอยู่เนาะ ก็เรียกว่ายังมาเตะกันกลางสัปดาห์อยู่นะครับผมฤดูกาลนี้เอ้ยสัปดาห์นี้นะยังเตะกันกลางสัปดาห์อยู่นะ นั่นแหละก็เกมจะเริ่มที่ซิตี้กราวนะอาร์เซนอลมาชุดทีมเยือนเลยชุดสีเหลืองๆครับผมทางด้านฟอเรสต์ก็ชุดบ้านนะสีแดงขาว มาเกมเริ่มเลยครับผมเป็นอาร์เซนอลที่เขี่ยเริ่มก่อน ให้มาที่ฮาแวร์ตซ์มาก่อนเลยหรือเปล่าเกซุส ขวามี ยังพามาเอง เกซุสตอกส้นมาโอเดการ์ดใช้เหลี่ยมแล้วจิ้มต่อลูกนี้เป็นฮาแวร์ตซ์ยิงติดบล็อกแล้วครับผมเป็นทางด้านของโอบามาดิเล่ที่ บล็อกได้ครับผมแล้วมาเลยมูริโล ให้ไม่ผ่านครับผมอาร์เซนอล press กันดิเอาบอลมาคลองได้ ซินเชนโก้ ให้ตรงกลางโอเดการ์ด ปโยซาก้า มีเพื่อนเติมเลือกย้อนมาตรงกลางเลยครับผม โรซาให้เกซุสพลิกแล้วให้ต่อลูกนี้ <laughs> เป็นมูริโลยังเคลียร์ได้ยังไม่พ้นอันตรายเป็นบอลของอานอนโตซา คล้องอยู่แล้ว มันแน่นไปหมด ยังได้อยู่ฮาแวร์ตโดนจิ้ม <laughs> แล้วเสียบอลเลย เกมสวนของฟอเรสต์ครับผมยังเร่งไม่ได้ ดานิโล มาบาดิเล่ มนเทียน ฟอเรสต์ก็ยังเร่งไม่ได้นะมังกาล่าให้มาที่นิโคลัสโดมิงเกสคริสวูด ลงมาช่วยเชื่อมเลยครับผม ให้โดมิงเกสขึ้นหลังไป มาจังหวะนี้ ยาเตสออกทางซ้ายโอดอยช้าโดนอาร์เซนอลปั๊มได้แล้วจะสวนเลยจังหวะนี้กาเบรียลเกซุสพลิกมายังดึงจังหวะอยู่ครับยังไม่รีบ บริการออกขวาใหม่ ซาก้ามีตัวแหลบโหแล้วยาวไปแล้วเสียบอลให้ฟอเรสนะครับผม มอนเทียล มาเอง แล้วยังไงเลือกตรงกลางมาคริสวูดโอ้โหแต่มีธงเลยครับผมจังหวะมันถลำไปก่อนแล้ว โอ้โหเกือบจะได้โอกาสเหมือนกันนะลูกนี้ล้ำนิดเดียวคริสวูดก็เหมือนกัปตันทีมสวมปลอกแขนวันนี้ เป็นตั้งเตะครับผมอาร์เซนอลเล่นสั้นมา ที่ขายฮาแวร์ตตรงกลางเล่นกับโอเดการ์ด ให้ตาลุช่องไม่ผ่านโอมาดิเล่ แล้วจะสวยอีกรอบหนึ่งที่โอดอย โอดอยย้อนมาคริสวูด เล่นกับโอดอยแล้วครับคืนใหม่ ยาเตส ดานิโล ออกทางซ้ายไหมถึงโอดอย พลิกมาตัวเติมอ่ะครับนูโน่เด็กเก่า เลือกเปิดติดครับผมเป็นไว้เด็กเก่าอาร์เซนอลนะนูโน่ตาวาเรส นี่ครับสภาพ บรรยากาศสนามของ Nottingham Forest ครับ City Ground จะเปิดเข้าไปโดย คารัมฮัสสันโอดอยครับเปิดเข้าไป แล้วเป็นโอเดการ์ดโขกชนจังหวะ2ซาลิบาทั้งตัวและหัวใจเคลียร์มาได้ บอลของอาร์เซนอล ก็ยังเร่งไม่ได้ครับโอเดการ์ด ให้มาที่ซาลิบาซินเชนโก ฮาแวร์ตซ้ายมีขยับ เลือกตรงกลางตัดมาถึงโตซา โอซาให้มาลุยโอเดการ์ดลองยิงติดบล็อกอีกครับ อึดอัดเหลือเกินยูซาก้า ซาก้าให้มาที่โอเดการ์ดจิ้มต่อฮาแวร์ตบอลแรกไม่ค่อยดีได้อยู่ ขึ้นมาดิแคนไลซ์ซินเชนโก้ โดนจิ้มเลยครับโหอาร์เซนอลได้ขึงนะแต่คือยังไม่ได้เข้าทำแบบจ่าแจ้งเลยครับอาร์เซนอล แล้วยังแก้ตัวได้ยาเตส เล่นกับ ไปถึงโอดอยครับผมขึ้นใหม่ บูโน่ย้อนกลับไปบูเรโร มาที่ดานิโลทางด้านฟอเรสนี่คือตัวเจ็บเยอะเหมือนกันนะพวกตัวหลักอย่างเนียกาเต้ โบลงโบลี่อะไรก็เจ็บเหมือนกัน มาเปิดมาหูยมันย้อนหลังคริสวูดไปครับผมเกือบไปเหมือนกันอาร์เซนอล ยังดียังดี ตั้งกันใหม่ดีแคนไรส์ ลากใหม่เอง หาเพื่อนอยู่ขึ้นไป ตรงกลางโอเดกาจิ้มต่อไคฮาแวตถึงเกซุส ย้อนกลาเบียวมากันเยส ให้ออกซ้ายมาเลยโอเดกาดมีเพื่อนขยับเอาครับโอกาสทองของอาร์เซนอลด้วยกาเบรียลเกซุสโอ้โห มันหักข้อ แล้วเท้าไม่ถนัดด้วยเท้าซ้ายของกาเบรียลเกซุสถือว่าเป็นจังหวะที่น่าจะจะแจ้งหนแรกๆของอาร์เซนอลเลยลูกนี้เกซุส ถือว่าหาช่องได้ดีนะแต่ว่าจบสกอร์ยังไม่ได้ครับผม เป็นตั้งเตะจากประตูครับผมแมตต์เทอร์เนอร์นี่ก็เด็กเก่าอาร์เซนอล นะ ต้องดูว่า ช่วงท้ายครึ่งแรกจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับผมเปิดยาวมา เป้าที่มังกาล่าโขกมาไม่ผ่านกราเบียวโอริกาด ไคฮาแวต ออกทางซ้ายมาตัวซา โทรซา ตัดตรงกลางเอากับฮาวเวิร์ดมาต่อที่กาเบรียลเกซุสโอ้โหแมตต์เทอร์เนอร์ ถือว่า super save นะครับจังหวะนี้เพราะว่ามันผ่านบล็อกมาแล้วนะ แมตต์เทอร์เนอร์จะรับได้ไงวะ บุกโยซาก้า ได้เป็นแค่เตะมุมครับผมช่วงท้ายครึ่งแรกน่าจะเป็น action สุดท้ายของครึ่งแรกเลยครับผม จะได้ลุ้นโดยซาก้าเปิด เข้ามาแล้วเป็นนูโน่โขกทิ้งอย่างพวกได้เป็นซาลิบ้าให้มาเกซุสจิ้มต่อ ยังไงชิงกัน แล้วเลือกยิงโอ้โหเกซุสมันเหินข้ามคานแล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ถ้ารูปเกมแบบนี้นะผมว่าฟอเรสยิ้มนะ1แต้มกับอาร์เซนอลถือว่าโอเคเลยนะครับต้องดูว่าครึ่งหลังจะมีการเปลี่ยนตัวแก้เกมหรือเปล่าเสมออยู่ 0-0 มาต่อครึ่งหลังครับผมที่ซิตี้กราวครับผมสกอร์ยังอยู่ที่0-0นะยังไม่มีแต้มสักทีม เป็นฝั่งเจ้าบ้านได้เขี่ยมั่ง ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวจากทั้งสองทีมนะครับ มนเทียนให้มา ตูมิงเกสทำชิ่งเปิดไม่ผ่านแล้วจังหวะเป็นบอลของอาร์เซนอลด้วยโทซา ก็ยังเร่งไม่ได้กาเบียล ซินเชนโก้ให้ตรงกลางมาฮาแวต โทซา <laughs> บอลมันไม่เชื่องเท้าครับผมโดนแย่งไป มนเทียน ดูมิงเกสจิ้มต่อเอาผมเป็นมังกาล่าลูกนี้ได้หลุดขึ้นมา แล้วดูเพื่อนเติมเป็นคริสวูดโอ้โหบอลแรกก็ไม่ดีเหมือนกัน ให้มาบอลปิ้นยาเตส บังแล้วให้ดานิโลคริสวูด ขึ้น ดานิโล วูริโลต้องมาตั้งกันใหม่ครับโอดอย ดานิโล
A reminder, tickets for the next game are available for sale after today's game.
มังกาล่าให้ ต่อ ตูมิง เกส อานอนก็ บีบไม่ให้เล่นง่ายนะคริสวูด ให้มาโอดอยจิ้มต่อ จังหวะเดียวยาเตสขึ้นโอดองหูหลอกสวยมากโยกมาแล้วยังไงเลือกโอ้โหช้าไปหน่อยครับโดนจิ้มโดยซาลิบา แล้วอาร์เซนอลจะสวนโดย กราเบียลเกซุสครับผมซ้ายขอบอลอยู่เลือกให้ทางขวาเป็นซาก้า ซาก้าก็ยังเร่งไม่ได้ ซาก้า ขืนแล้วย้อนมา ดีแคนไลซ์ให้ตรงกลางโอเดกาดลูกนี้จิ้มต่อลูกนี้อีกแล้วลูกนี้เป็นฮาแวร์ตโขกมาแล้วผูกาเบี้ยว เกซุสครับผมโอ้โห น่าจะใส่สกอร์อย่างน้อยต้องเข้ากรอบนะ
Number 11,
แล้วขยับก่อนเลยขยับทั้งคู่ครับเป็นคริสวูดออกแล้วส่งเป็น
Number 27, Divock Origi.
ใครวะ ไม่รู้แต่อาร์เซนอลส่งจอร์จินโญ่ลงมาน่าจะเป็นโอริกี้นะทางฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์
Substitution number 29, Kai Havertz. Coming onto the pitch,
โหแล้วจังหวะเมื่อกี้มีตอสซาที่เจ็บเลยต้องเปลี่ยนออกไปเลยครับผม
number 20, Jorginho.
นูโน่ โดมิงเกสขวาเติม มนเทียน ย้อนมา โดมิงเกสให้ตรงกลางมังกาล่าพลิกแล้วโดนซิมโดยไลฟ์ครับผมเสียบอล ซาก้า เบนไว้ให้ทะลุมาเกซุสจิ้มต่อโอเดกาลูกนี้โยกโยกแล้วให้ต่อถึงเป็นโจจินโยโอ้โหแมตต์เทอร์เนอร์ อีกหนึ่ง super save แล้วครับผมวันนี้ไม่รู้อาร์เซนอลยิงไม่ดีหรือว่าอาร์เซนอลยิงไม่คม
Replaced
จะพูดอะไรเนี่ย
number 11,
แล้วขยับอีกรอบหนึ่งมอร์แกนกิฟไว้ของฟอเรสต์แล้วก็มาตินเนลลี่ลงมาผมของทางอาร์เซนอลนะ เลนซันมาคอนเนอร์ซาก้า เลือกย้อนจอร์จินโย มาตินเนลลี่ให้โอเดกาดกราเบียลขึ้น มาเคาะกันหน้าประตูครับผมเบนไว้ หักกลับมายังได้อยู่เกซุสจิ้มต่อจอร์จินโย ดีแคนไลน์ต้องดูว่าชุดนี้ของอาร์เซนอลได้จบหรือเปล่า ไลท์ให้มาที่โอเดกาด ม้วนมาถึงไลท์ให้ต่อเกซุสพลิก แล้วยิงโอ้โหแมตต์เทอร์เนอร์โอ้โหถ้าจบสกอร์นี้ผมมั่นใจเลยว่าเทอร์เนอร์แม่ง man of match แน่นอนโอ้หนึบเหลือเกิน บอลของฟอเรสต์ก็ไม่มีอะไรเป็นอาร์เซนอลที่ ได้เร่งเลยครับผม <laughs> ฟอเรสต์ยังไม่มีโอกาสยิงเลยอาร์เซนอลกดไป3ลูกเข้ากรอบแล้วยิงไป8ครั้ง แล้วเสียบอลครับผมบอลของฟอเรสต์ ที่ดานิโลเกมเริ่มจะเปิดช่วงท้ายเกมกำลังมาสาวดอยโยกตรงกลางดานิโลให้มาถึงโอดอยโอ้โห ไม่ได้บอลมันไม่เชื่องเท้าอีกแล้วครับผมเสียบอลให้อาร์เซนอลจะสวนกาเบรียลเกซุสมาถึงมาร์ติเนลลี่ยังสดอยู่ โดนดังได้อยู่เกซุสลูกนี้ลองยิงโอ้โหแมทเทอร์เนอร์ โอ้โหไปกินอะไรมาก่อนครับผมวันนี้ แล้วฟอเรสอีกตัวหนึ่ง ยาเตสออกครับผมรู้สึกว่าจะเป็น เอแลงกาหรือเปล่า หน้าตาแบบนี้ในเกมผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่เปิดมาแล้วโขกทิ้งไป จังหวะ2เป็นเอแลงกาที่ลงมาใหม่ครับได้บอล มนเทียน โดนบีบ เลือกย้อนถึงเทอร์เนอร์ บูดิโรเล่นกับเทอร์เนอร์ครับผมไม่มีเพื่อนมาต่อต้องสาดยาวขึ้นมา เป็นไว้โขกได้บอลของอาร์เซนอล อีก5นาทีก่อนจะทดเวลาแล้วครับ อาร์เซนอลต้องการประตูอย่างยิ่ง ดิลลี่ไม่แม่นแล้วเสียบอลให้ฟอเรสเอแลงกาเลือกใช้ความเร็วของโอดอยครับผมทัน รอยดีดโอ้โหแต่หลบหรือเปล่าลูกนี้โอ้โหเกือบจะสีเหลี่ยมแต่ซาลิบาก็อ่านดี บอลของอาร์เซนอลช่วงท้ายเกมนะครับผมซาก้า รอเพื่อนเติมเร่งไม่ได้ บริการให้ซาก้า เป็นไว้ทำชิ่ง ถึงซาก้าไม่ผ่านแล้วครับผมดูตาวาเลส แล้วบอลของฟอเรสยังไม่ออก มาตรงกลางคลิปไว้ โอริกีดานิโลขวามีเลือกตรงกลางแล้วครับตรงนี้เป็นเอแลงกา ยังขืนได้ให้มาทางซ้ายโหโล่งๆเลยโอดอยลูกนี้ยังไงย้อนมา นูโน่เลือกเปิดมาแล้วเป็นหูซานิบาโขกได้จังหวะ2เป็นโดมิงเกสก็ไม่ทันแล้วก็เอาเป็นว่าแบ่งแต้มกันไปคนละ1แต้มเป็นเกมที่มันเหมือนกันนะฟอเรสวินัยเกมรับโดยเฉพาะคนนี้ผมแมตต์เทอร์เนอร์ Man of the Match แน่นอนเด็กเก่าอาร์เซนอลนะ นะครับก็ต้องขอตัวลาไปด้วยจังหวะนี้เลยไว้เจอกันใหม่ในแมตช์หน้าคลิปหน้ากันสำหรับใครที่รอ career mode นะรอไปก่อนนะผมยังไม่อยากทำตอนนี้เลยนะครับ <laughs> ไม่มีอารมณ์ทำไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันขอตัวลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ